การปลูกผักโดยทั่วไปนะครับจะต้องมีการเตรียมพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการปลูกผักในดินโดยทั่วไปเราจะต้องทำการเตรียมดินที่มีความเหมาะสมกับผักแต่ละชนิดที่เราจะทำการปลูก การปลูกผักโดยระบบ สารละลายธาตุอาหารหรือที่เราเรียกว่าไฮโดรโปนิกจะต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์ที่เหมาะสมในตำแหน่งที่เหมาะสมโดยทั่วไปแล้วปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของผักมีดังนี้ได้แก่ 1. พันธุ์ที่เลือกใช้ต้องตรงตามความต้องการของผู้ปลูกผู้บริโภคหรือตรงตามความต้องการของตลาด 2. อุณหภูมิไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิของดินอุณหภูมิอากาศซึ่งมีผลต่อการงอกการเจริญเติบโตรวมทั้งการให้ผลผลิตของพืชผักแต่ละชนิด 3. ดินเราเคยได้ยินว่าดินเป็นแหล่งกำเนิดของปัจจัย 4 สำหรับการเกษตรนั้นดินมีความสำคัญต่อพืชเพราะเป็นที่ยึดเกาะของรากเพื่อให้ต้นพืชตั้งตรงและเป็นแหล่งธาตุอาหารและแหล่งน้ำเพื่อให้พืชสามารถเจริญเติบโตได้ 4. น้ำเป็นปัจจัยที่ช่วยลำเลียงธาตุอาหารพืชและช่วยลดอุณหภูมิในดินและอุณหภูมิในต้นพืชได้ 5. แสงมีบทบาทต่อกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชองค์ประกอบของแสงที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและให้ผลผลิตของพืชผักคือคุณภาพแสงความเข้มแสงและช่วงเวลาที่ผักได้รับแสง 6. ลมกระแสลมมีผลต่อพืชทั้งในด้านลบและด้านบวกสำหรับด้านบวกได้แก่ช่วยในการผสมเกสรช่วยในการกระจายพันธุ์ช่วยใน การปรับอุณหภูมิรอบทรงพุ่มให้ลดลงและช่วยให้น้ำรอบทรงพุ่มระเหยไปไม่เป็นที่สะสมจนก่อให้เกิดโรคพืชตามมา ด้านลบได้แก่ทำให้น้ำระเหยออกทางใบมากเกินไปทำให้กิ่งหรือใบฉีกขาดทำให้ศัตรูพืชแพร่กระจายไปในระยะไกลและทำให้ความชื้นในอากาศลดลง 7. การจัดการศัตรูพืชไม่ว่าจะเป็นแมลงศัตรูพืชและโรคพืชหากการจัดการไม่ดีพอจะทำให้มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชซึ่งอาจมีผลกระทบต่อผลผลิต มากน้อยต่างกัน 8. แรงงาน ถือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญในการจัดการดูแลผลผลิตยิ่งพื้นที่มากขึ้นก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีแรงงานมากขึ้นและที่สำคัญคือทักษะทางการเกษตรของแรงงานดังกล่าวดังนั้นการปลูกผักโดยทั่วไปเป็นการปลูกผักในแปลงใหญ่ที่มีพื้นที่กว้างไม่มีการอยู่อาศัยรวมกันของผู้คนแต่ ในชุมชนเมืองนั้นผู้คนส่วนใหญ่มักอาศัยอยู่ในคอนโดและมีความต้องการปลูกผักเพื่อบริโภคเองจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการจัดสรรพื้นที่บางส่วนของคอนโดมาใช้ในการปลูกผักอาทิเช่นระเบียงหลังห้อง ทำให้การเตรียมดินที่มีความเหมาะสมกับผักที่ทำการปลูก การให้น้ำอย่างเพียงพอ การดูแลจัดการศัตรูพืช การเก็บเกี่ยวที่เหมาะสม จะทำให้มีผลต่อคุณภาพของผลผลิตที่ผู้บริโภคจะได้รับ